เครื่องสับบดขนาด ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับ ตัวนี้ใช้มอเตอร์ ห้า แรงนะครับ เอ่อ ก็จะมีใบมีดสองแล้วก็ฟันหยักสองนะครับ ก็อาจจะระบีหนึ่งที่สองที่ สามที่ แล้วก็ตรงนี้ป้ายนะครับ ที่สำคัญอย่าให้น้ำเข้าไปด้านในนะครับ ในเฟืองพวกนี้อย่าให้น้ำเข้านะครับ เอ่อพอน้ำเข้าไปแล้วเดี๋ยวมันจะมีปัญหากับระบบนะครับ พวกพวกฟันเฟืองทั้งหมดไม่ควรให้น้ำเข้านะครับ ตัวนี้ใช้ มอเตอร์ มิซูนะครับห้าแรงนะครับ เห็นไหมฮะ โอเคเอ่อมอเตอร์ห้าแรงสองสายนะครับ อันนี้ก็มีเป็นฝานะครับ เดี๋ยวเราจะลองเครื่องกันนะครับ test มอเตอร์ test การใช้งานของเครื่องนะครับ ก็เวลาใช้งานก็ต่อเบรกเกอร์นะครับ พอต่อเบรกเกอร์ปุ๊บ เครื่องขึ้นเบรกเกอร์ปุ๊บให้เครื่องทำงานก่อนนะครับ ให้เครื่องหมุนก่อนแล้วเราค่อยใส่หมูใส่ส่วนผสมต่างๆลงไปนะครับ อย่าเพิ่งใส่รอนะครับ ต้องให้เครื่องมันเดินให้เต็มที่ก่อน ระบบทำงานเต็มที่ปุ๊บเราถึงเอาหมูอะไรใส่เข้าไปนะครับ อันนี้เครื่องใช้งานได้ปกตินะครับ ระบบทำงานหมุนปกตินะครับ ไม่มีเสียงดังนะครับ เครื่องมันก็จะทำงานเงียบๆแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ที่สำคัญอย่าให้พวกน้ำเข้าเวลาเราล้างทำความสะอาดอย่าให้น้ำเข้าพวก ฟันเฟืองอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ มอเตอร์นี้ก็ไม่สมควรจะโดนน้ำนะครับ หาของคุม สายไฟต่อเบรกเกอร์นะครับ สายเส้นใหญ่หน่อยนะครับ ไม่ไม่ควรเล็กกว่าสายของมันนะครับ ครับ อย่างน้อยๆต้องขนาดสายที่ออกจากมอเตอร์นะครับ เพราะถ้ามันเล็กกว่านี้ไฟมันจะไม่พอนะครับ พอไฟไม่พอคราวนี้ไฟมันหน่วงเดี๋ยวมอเตอร์จะไหม้นะครับ